สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับหลังจากที่ผมหายไปประมาณหนึ่งสัปดาห์นะครับเนื่องจากติดภารกิจนะครับ สำหรับ อี พี นี้ผมจะพาเพื่อนๆมาลงสินค้า Lazada นะครับอัปเดตเดือนมิถุนายนนะครับสองพันยี่สิบเอ็ดนะครับหลังจาก Lazada เปลี่ยนหน้าตาเว็บไซต์ใหม่แล้วนะครับ หน้าตาใน Seller Center นี่แหละครับที่เพื่อนๆเหล่าบรรดา seller ทั้งหลายนะครับลงสินค้ากันอยู่นะครับมาเดือนนี้ Lazada เปลี่ยนใหม่แล้ววันนี้ผมจะมาอัปเดตใหม่นะครับในการลงสินค้า Lazada ยังไงให้ได้หนึ่งร้อยคะแนนนะครับมาเริ่มกันเลยนะครับให้เพื่อนๆเข้ามาที่ Seller Center นะครับแล้วก็ล็อกอินใส่อีเมลแล้วก็ password ให้เรียบร้อยนะครับเข้ามาที่ Seller Center นะครับหน้าจอนี้นะครับหลังจากที่เข้ามาที่ Seller Center แล้วเพื่อนๆก็มองมาที่มุมซ้ายบนของ Seller Center นะครับเลือกเมนูสินค้านะครับ เลือกจัดการสินค้า หลังจากมาที่ หน้าจอในการเพิ่มสินค้าแล้วนะครับเราก็มาดูที่หน้าแดชบอร์ดในการลงสินค้านะครับมุมขวาบนจะมีปุ่ม Return to Own นะครับเพื่อนๆสามารถกลับไปที่เวอร์ชั่นเก่าในการลงสินค้าก็ได้นะครับผมจะลองกดเข้าไปที่ Return to Own ดูนะครับ อ่าก็จะกลับมาที่หน้าจอในการลงสินค้าแบบเก่านะครับซึ่งแบบเก่าจะมีคะแนนข้อมูลสินค้าตรงนี้โชว์นะครับ คะแนนสินค้าจะเต็มร้อยนะครับนี่ครับ จะมีคะแนนโชว์ครับ ส่วนฝั่งชื่อสินค้าจะมีเฉพาะชื่อนะครับ จะไม่มีภาพสินค้าโชว์นะครับ จะมีภาพสินค้าโชว์ก็ต่อเมื่อเอาเมาส์มาวางไว้นะครับถึงจะมีภาพสินค้าโชว์นะครับ นี่ครับตรงนี้จะเป็นคะแนนข้อมูลสินค้าเต็มร้อยนะครับ ถ้าจะกลับมาที่เวอร์ชั่นใหม่ก็กดที่มุมขวาบนนะครับเลือกกลับไปใหม่นะครับ อ่าตอนนี้เราอยู่ที่เวอร์ชั่นใหม่นะครับ ตรงนี้จะเป็นสินค้าที่ออนไลน์อยู่นะของทางร้านผมนะครับนี่เป็นร้านใหม่ผมนะครับผมมีสินค้าอยู่สามสิบเจ็ดชิ้นนะครับ ที่เมนู Product สำหรับเวอร์ชั่นใหม่สินค้า จะมีทั้งชื่อแล้วก็ภาพสินค้าออนไลน์อยู่พร้อมกันเลยนะครับซึ่งแตกต่างจากเวอร์ชันเก่าเห็นไหมครับ จะมีภาพโชว์เลยนะครับแล้วก็ชื่อสินค้าด้วยนะครับ ส่วนคะแนนเนื้อหาจะไม่มีเป็นตัวเลขนะครับจะไม่มีคะแนนเต็มร้อยเหมือนเวอร์ชันเก่านะครับ นี่ครับ จะเปลี่ยนจากคะแนนเป็นขนาดกลางขนาดธรรมดาแล้วก็ คุณภาพต่ำนะครับ จะไม่มีคะแนนโชว์นะครับ เนี่ยครับ ระบบก็จะแจ้งเลยนะครับว่าขาดอะไรบ้างนะครับต้องใส่อะไรเพิ่มเข้าไปนะครับในรายละเอียดสินค้านะครับคะแนนถึงจะเพิ่มนะครับสังเกตตรงช่องสีแดงนะครับ เราก็ใส่เพิ่มเข้าไปให้ครบนะครับคะแนนสินค้าของเราตรงนี้ก็จะเพิ่มขึ้นนะครับเมื่อพร้อมแล้วเพื่อนๆก็มาลงสินค้ากับผมเลยนะครับแต่ก่อนที่จะลงสินค้าเพื่อนๆต้องเตรียมรายละเอียดสินค้านะครับแล้วก็รูปภาพให้เรียบร้อยก่อนนะครับก่อนที่เราจะลงสินค้านะครับซึ่งผมได้เตรียมภาพแล้วก็รายละเอียดสินค้าไว้แล้วนะครับนี่ก็จะเป็นรายละเอียดสินค้านะครับนี่ครับผมจะลงยางปีนไต่ฟุตบาทนะครับ ส่วนรูปสินค้าผมก็นำเข้ามาแล้วนะครับมาตกแต่งใน Canva นะครับนี่เป็นรูปสินค้านะครับเป็นพื้นหลังสีขาวนะครับแล้วก็กรอบสินค้าซึ่งผมได้ตกแต่งเองนะครับผมจะให้เพื่อนๆดูความแตกต่างนะครับใช้ Canva นะครับในการสร้างกรอบสินค้ากับตกแต่งรูปนะครับเข้ามาที่ canva ดอท คอม นะครับแล้วก็เลือกสร้างงานออกแบบนะครับ มาที่ตรงนี้นะครับด้านล่างของหน้าจอนะครับกำหนดขนาดเองเพื่อนๆเลือกขนาดแปดร้อยคูณแปดร้อยก็ได้นะครับ แล้วก็กดสร้างงานออกแบบใหม่หลังจากออกแบบขนาดแล้วนะครับเพื่อนๆก็เข้ามาที่อัปโหลดนะครับแล้วก็เลือกภาพนะครับ นี่ก็จะเป็นภาพยางปีนไต่นะครับหรือว่าสินค้าที่ผมกำลังจะใช้ลงใน Lazada นะครับ กดที่ยางปีนไต่ได้เลยครับนี่ครับนี่ก็จะเป็นรูปภาพพื้นหลังสีขาวซึ่งยังไม่มีการตกแต่งใดๆทั้งสิ้นนะครับ เห็นไหมครับ จืดชืดครับดูไม่น่าสนใจนะครับดูไม่น่าค้นหาดูไม่น่าคลิกเข้ามาสั่งซื้อนะครับ อยากให้เพื่อนๆสร้างกรอบสินค้าแบบนี้นะครับแล้วก็ตกแต่งภาพให้ดูน่าซื้อมากยิ่งขึ้นนะครับ ผมก็จะใส่กรอบสินค้าเข้ามานะครับเห็นไหมครับ ซึ่งผมตกแต่งไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ภาพสินค้าเราก็ดูน่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะครับ เห็นไหมครับน่าคลิกน่าซื้อไหมครับ แตกต่างมากเลยนะครับนี่ก็จะเป็นการทำรูปภาพให้มีคุณภาพนะครับในการขายสินค้าใน Lazada และ Shopee นะหลังจากได้ภาพที่ต้องการแล้วเพื่อนๆก็กดดาวน์โหลดเลยนะครับแล้วเลือกตรงนี้เป็น เจ พี จี ครับ กดดาวน์โหลดได้เลยครับหลังจากเราตกแต่งรูปภาพใน Canva นะครับแล้วก็ใส่กรอบให้กับสินค้าเราดูสวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็รายละเอียดสินค้าเราเสร็จสิ้นแล้วนะครับมาเริ่มลงสินค้ากันสักทีเลยนะครับเพื่อนๆเข้ามาที่ Lazada Seller นะครับแล้วก็เลือกเมนูเพิ่มสินค้านะครับตรงนี้นะครับ เพิ่มสินค้าแล้วเราก็กดอัปโหลดได้เลยนะครับ เลือกสินค้าที่ผมเพิ่งใส่กรอบกับเพื่อนๆเมื่อสักครู่นี้นะครับรูปนี้นะครับเป็นยางปีนไต่ฟุตบาทนะครับนี่ครับเราใส่กรอบให้กับสินค้าสวยงามแล้วนะครับเราก็อัปโหลดลงเลยนะครับ อัปโหลดได้มากสุดแปดรูปนะครับยิ่งเพื่อนๆอัปโหลดภาพให้ครบแปดรูปคะแนนการลงสินค้าเพื่อนๆก็ยิ่งเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับ อันนี้ผมแค่อัปโหลดโชว์เพื่อนเฉยๆนะครับผมใส่แค่หนึ่งรูปนะครับ ขนาดในการอัปโหลดรูปก็จะอยู่ที่ สามร้ ร้อยสามสิบคูณสามร้อยสามสิบ ถึง ห้าพันคูณห้าพัน พิกเซลนะครับ แล้วก็ห้ามเป็นรูปลามกอนาจารโดยเด็ดขาดนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นชื่อสินค้าของเรานะครับ ผมก็จะนำชื่อสินค้าที่เราได้เตรียมไว้นะครับ โอ ที เอ็กซ์ ยางปีนไต่ฟุตบาทนะครับ เนี่ยครับ เราก็นำชื่อสินค้าที่เราได้มาจากเว็บ Global House นะครับ ตรงนี้นะครับ มาใส่เป็นชื่อสินค้าเลยนะครับ อาจจะเพิ่มเติมชื่อหน้าสินค้าหรือว่าชื่อท้ายสินค้าเข้าไปด้วยให้แตกต่างด้วยก็ได้นะครับ ผมจะใส่คำว่าพร้อม พร้อมส่งลงไปด้วยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นหมวดหมู่สินค้านะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่รู้ว่ายางปีนไต่ฟุตบาทอยู่หมวดอะไรเพื่อนๆก็ Copy ชื่อสินค้าของเรานะครับ เช่นยางปีนไต่ฟุตบาทนะครับ แล้วก็เข้ามาที่ lazada dot co dot th นะครับ เพื่อมาดูว่ายางปีนไต่ฟุตบาทอยู่หมวดไหนนะครับ เราก็มาที่ช่องค้นหาเลยนะครับใน lazada dot co dot th นะครับ แล้วก็ค้นหายางปีนไต่ฟุตบาทนะครับ เราก็มาดูนะครับว่ายางปีนไต่อยู่หมวดอะไรนะครับ ยางปีนไต่อยู่หมวดอุปกรณ์ช่าง และปรับปรุงบ้านนะครับ เราก็ค้นหาเลยนะครับ หมวดอุปกรณ์ช่าง และปรับปรุงบ้านนะครับ อุปกรณ์เพื่อความปลอดภัย แล้วก็เนี่ยครับ อุปกรณ์รองรับและสายรัดเนี่ยครับ เราก็จะได้หมวดหมู่ที่ตรงกับเว็บ lazada dot co dot th แล้วนะครับ เพื่อนๆก็กดยืนยันเลยนะครับ หลังจากที่ได้หมวดหมู่ของสินค้าแล้วนะครับ ตรงนี้จะเป็น ยู อาร์ แอล ของวิดีโอเรานะครับ เช่นเพื่อนๆทำรีวิวสินค้าลง YouTube ก็นำลิงก์สินค้าจาก YouTube มาแปะลงตรงนี้นะครับ ก็จะทำให้คะแนนของสินค้าเราเยอะขึ้นนะครับ ตรงนี้จะเป็นยี่ห้อนะครับ ถ้าไม่มียี่ห้อเพื่อนๆเลือก No Brand ตรงนี้ก็ได้นะครับ ใส่เป็น No Brand ก็ได้ครับ หรือว่าถ้ามียี่ห้อเพื่อนๆก็สร้างยี่ห้อขึ้นมาใหม่ก็ได้ครับ ตรงนี้ราคานะครับ ราคาต้นทุนอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ผมจะขาย สองร้อยเก้าสิบเก้า อย่างเงี้ยครับ จำนวนสินค้าในสต็อกใส่สัก หนึ่งร้อย ก็ได้ครับ ตรงนี้จะเป็น เอส เค ยู นะครับ เอส เค ยู เรานำชื่อสินค้าของเรานะครับ มาใส่ก็ได้นะครับ ตรงนี้นะครับเป็นชื่อสินค้า ตรงนี้จะเป็นช่องให้ใส่รายละเอียดสินค้านะครับ หรือว่า long description นะครับ เพื่อนๆก็นำ รายละเอียดสินค้านะครับเนี่ยครับ รายละเอียดต่างๆของสินค้าที่เราจำหน่ายนะครับของยางปีนไต่ฟุตบาทนะมาใส่ในช่องนี้นะครับ ช่อง Rich Text นะครับ ใส่รายละเอียดเข้าไปแล้วก็แนบรูปภาพเข้ามาเพิ่มเติมอีกในรายละเอียดก็ได้นะครับเห็นไหมครับ เราก็จะได้ทั้งรายละเอียดบวกกับรูปภาพด้วยนะครับ แล้วกดส่งนะครับ ตรงนี้จะเป็นน้ำหนักของสินค้านะครับ ใส่ให้ใกล้เคียงที่สุดกับสินค้าจริงนะครับ ผมจะใส่ สามกิโลนะครับ แพ็กเกจก็ ยาว ห้า เซนนะครับ กว้าง ห้าสิบ สูง ห้า เซนนะครับ ใส่ให้ใกล้กับขนาดของสินค้าจริงนะครับ หลังจากเสร็จสิ้นทุกอย่างแล้ว เพื่อนๆกดส่งได้เลยนะครับ ระบบจะทำการบันทึกข้อมูลนะครับ แล้วก็รอให้ทางระบบของ Lazada ตรวจสอบนะครับ ประมาณ หนึ่งถึงห้า นาทีนะครับ แล้วสินค้าจะออนไลน์เข้ามาสู่ร้านค้าของเพื่อนๆนะครับ หลังจากกดบันทึกข้อมูลเสร็จเมื่อสักครู่แล้วนะครับ เพื่อนๆสามารถมาที่เมนูสินค้านะครับ แล้วก็ที่จัดการสินค้าเพื่อมาดูว่าสินค้าของเราออนไลน์หรือยังนะครับ อ่าแล้วมาดูตรงนี้นะครับ ช่องออนไลน์นะครับ มาดูว่าสินค้าเราออนไลน์ยังครับ ถ้าเกิดค้าของเราออนไลน์เข้าสู่ระบบแล้วนะครับ เราสามารถคลิกเข้ามาที่ ชื่อสินค้า ในตรงนี้ได้เลยนะครับ ว่าออนไลน์หรือยังครับ นี่คือสินค้าเราออนไลน์เข้าสู่ระบบแล้วนะครับ เป็นอันเสร็จสิ้นในการลงสินค้าในระบบ Seller Center นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับในการลงสินค้าแบบใหม่ ใน Lazada Seller นะครับ อัปเดตในเดือนมิถุนายนนะครับ ถ้าข้อมูลนี้มีประโยชน์อย่าลืมฝากกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้TONWUTด้วยนะครับ แล้วมาเจอกันใหม่ใน อี พี หน้าครับ ขอบคุณครับ